วันนี้เราเข้างานเร็วเป็นพิเศษนะคะ ทุกคนเข้างานก่อนเวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าพนักงานหน้าเตาหายไปสองคนค่ะ คนหนึงไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะ อีกคนหนึ่งก็ป่วยค่ะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาในครัวเลย ตั้งหม้อน้ำทำกับข้าวให้สตาฟกินก่อนเลยค่ะ วันนี้จะทำต้มจืดหมูสับใส่จิงจุงฉ่ายค่ะ เราก็จะมาหมักหมูบดกันก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสแล้วก็พริกไทยค่ะ เราจะใส่เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นวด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 ขยำให้เข้ากัน อารมณ์การกินหมูบดแบบนี้นะคะ ที่ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยนิดนึงเนี่ยจะคล้ายๆกับหมูเด้งค่ะ เขาจะมีความนุ่มๆนะคะ แต่ก่อนก็จะมีพนักงานทำกับข้าวโดยตรงนะคะ ทำให้สตาฟกินแบบนี้ หลังจากโควิดมาก็หาคนมาทำยากมากเลยค่ะ ใครว่างก็ช่วยๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจิงจูฉ่ายที่เราพูดถึงนะคะ จริงๆแล้วเราสั่งจุงฉ่ายนะคะ เมื่อวานมาทำจับฉ่ายแต่เขาส่งมาผิดค่ะ เราก็เลยต้องเก็บมาทำต้มจืดในวันนี้นะคะ จุงฉ่ายนะคะ ก็ลักษณะเขาจะคล้ายๆผักกาดเขียวนะคะ แต่ต้นใหญ่นะคะนำไปใส่ต้มจับฉ่ายนี่อร่อยมากๆนะคะ เพื่อนๆค่ะพอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดทิ้งไว้เราก็จะมาหั่นแครอทเพิ่มนะคะ แครอทตัวนี้ก็เหลือจากการทำต้มซุปเมื่อวันก่อนนะคะ เราเก็บไว้ เราก็จะเอามาใส่ต้มวันนี้ด้วย เพราะว่ามันจะมีแต่สีเขียวๆค่ะ แล้วก็จะใส่สีส้มๆเหลืองๆลงไปด้วยให้มันดูน่ากินนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบกินด้วยนะคะ แครอทต้มนี้มันจะหวานๆนะคะค่ะหม้อที่เราตั้งไว้ก็เดือดได้ที่แล้ว เราก็จะใส่เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไป แล้วก็เป็นแครอทที่เราหั่นนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติได้เลย ก็จะใส่เป็นเกลือค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ ผงนัวเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะปั้นหมูลงไปได้เลยค่ะ หมูที่เราหมักทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ปั้นลงไปให้จนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะคอยช้อนฟองช้อนน้ำมันออก น้ำซุปก็จะใสๆแบบนี้ค่ะ น่ากินมากๆ แล้วก็หอมนะคะ หอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ชิมรสอร่อยแล้วเราก็จะใส่เป็นผักลงไปได้เลย ใส่ลงไปแป๊บเดียวนะคะ คนๆๆแล้วก็ปิดไฟค่ะ พร้อมทานจ้า กับข้าวที่นี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ เพื่อความสะดวก แล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้มีกับข้าวฟรีทานนะคะ แล้วก็ไม่เกินงบประมาณที่เขาตั้งไว้ในแต่ละวันค่ะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมของกันค่ะ ทั้งของสดนะคะ ทั้งน้ำซอส น้ำแกง อะไรต่างๆที่เราต้องเตรียมในแต่ละวันนะคะ แล้วก็มาทำงานกันต่อจ้า ยาวๆกันไปเลย เลิกจนดึกจนดื่นกันไปเลยจ้า